สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ 7 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโกตดิวัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโกตดิวัว วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโกตดิวัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโกตดิวัวซึ่งตรงกับวันที่ 7 สิงหาคม 2564 ความว่า พณท่านนายอลัสซาน วาตาราประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโกตดิวัวกรุงยามุสุโกรในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโกตดิวัวข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความก้าวหน้าและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโกตดิวัวพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาพระราชทานเจลแอลกอฮอล์และอุปกรณ์การแพทย์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่สถานพักฟื้นและพักผ่อนสวนสนประดิพัทธ์โรงพยาบาลสนามอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายแพทย์สุริยะคูหรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสสจ.ประจวบคีรีขันธ์ได้รับมอบเจลแอลกอฮอล์และอุปกรณ์การแพทย์พระราชทานประกอบด้วยหน้ากากอนามัยชุด PPE และเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ได้พระราชทานให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อใช้ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 และเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ควบคุมและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่มีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด -19 วันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานจำนวน 4,000 กล่องมอบให้แก่ประชาชนในชุมชนเขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้ด้วยทรงห่วงใยประชาชนเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประกอบการร้านค้ารายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์รวมทั้งประชาชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตปทุมวันอำนวยความสะดวกและช่วยเหลือในการส่งมอบอาหารแก่ประชาชนในชุมชนต่างๆเพื่อลดการสัมผัสและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ผู้มีจิตศรัทธาที่จะให้มูลนิธิส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันสามารถบริจาคสมทบทุนโดยสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี 114-0-06877-9 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยสอบถามเพิ่มเติม 020546546 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2564 จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะวันนี้ดิฉันธนสรอมาตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ